ตอนที่ 7 คินอีรู้ว่าระบบจะปรับเปลี่ยนความคิดของตัวละครที่ถูกเรียกเหล่านี้ในระดับปานกลาง แต่ตัวละครทั่วไปจะยังคงถูกเก็บรักษาไว้ ยูฉีลูโอเป็นอย่างนั้น ในขณะนี้ดวงตาของเธอคมชัดและมือเรียวและเรียวคู่หนึ่งบีบกฎหมายและไฟสีแดงสว่างขึ้น ยูฉีลูโอถือได้ว่าเป็นวิญญาณชั่วร้ายของผู้หญิงหรือที่เรียกว่าเทพเจ้าที่ดุร้ายมีคาถาวิญญาณและความแข็งแกร่งของเธอค่อนข้างเผด็จการ บุคลิกภาพยังเย็นชามากความนับถือตนเองที่แข็งแกร่ง เธอถูกฉินอี้รังแกและตอบโต้ทันทีโดยโผล่หน้าอกของฉินอี้ด้วยนิ้วเดียว อย่างไรก็ตาม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ ยูฉีลูโออย่า2 ครั้ง3 ครั้ง5 ครั้ง ยุ่งเหยิง ทำไมมันถึงไม่ได้ผลสำหรับคุณ คินอีลูบผมของเธอซึ่งเรียบเนียนอย่างคาดไม่ถึง อย่าสร้างปัญหาฉันเป็นเจ้านายของคุณคุณไม่สามารถทำร้ายฉันได้ ไม่ ยูฉีลูโอดูเหมือนจะยังสับสนเล็กน้อยแต่ทันใดนั้นก็มีอาการปวดหัวของเธอและข้อมูลจำนวนมากถูกเทลงในตัวเธอ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็เข้าใจ มันเป็นอีกโลกหนึ่ง สวนสนุก คุณเป็นเจ้าของร้านที่นี่ คุณอยากให้ผมทำอะไร เมื่อเห็นว่าในที่สุด NPC ที่ทรงพลังนี้ก็เปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ทินอีก็ยิ้มและพูดว่า ฉันต้องการให้คุณแกล้งทำเป็นผีเพื่อทำให้ผู้คนหวาดกลัว ยูฉีลูโอหันหัวของเธออย่างเฉยเมย แกล้งทำเป็นผี เดิมทีผมเป็น แต่คุณมีร่างกาย คินอียิ้มและหยิบทอฟฟี่กระต่ายขาวจำนวนหนึ่งออกจากกระเป๋าของเขา คุณหิวไหม มีลูกอมไหม เขารู้ว่ายูฉีลูโอชอบอาหารหวาน แน่นอนว่ายูฉีลูโอและดวงตาที่ไม่สามารถติดตามได้สว่างขึ้นจากนั้นก็มองออกไปอย่างเย่อหยิ่งหยิบขนมแกะมันออกและใส่ไว้ในปากของเธอ มันยังคงมีรสชาติที่ดี จากนั้นเขาก็กินยาอีกเม็ดจากมือของฉินอี้ ชินอียิ้ม ฉันจะเริ่มทำงานอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ดังนั้นเรามาพักผ่อนกันแต่เช้า เขาคิดโดยสัญชาตญาณว่ายูฉีลูโอจะดีเท่ากับซาดาโกะ ดังนั้นฉันจึงกลับไปที่ห้องของฉันและเตรียมพร้อมที่จะนอนหลับ แต่ทันทีที่เขานอนลงเขาก็พบใครบางคนอยู่ข้างๆเขา หันหัวไปมองฉินอี้ก็กระโดดขึ้นทันที ยูฉีลูโอคุณกำลังทำอะไรอยู่ ยูฉีลูโอสงบมากและหันไป ไปนอน ทำไมคุณถึงนอนบนเตียงของฉัน กลับไปที่โลงศพของคุณ ฉันนอนคนเดียวมาเป็นร้อยปีและฉันไม่อยากกลับไปนอนอีก ฉินอี้คิดอยู่ครู่หนึ่งว่า โอเคงั้นมาที่นี่ หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็จับมือของยูฉีลูโอและลากเธอขึ้นและเดินออกไปอย่างรวดเร็ว เขาพบว่ายูฉีลูโอมีอุณหภูมิร่างกายเหมือนผู้หญิงธรรมดาทั่วไป อย่างน้อยนั่นคือความรู้สึก ปีเก่าธรรมดาอาจกำลังคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เหมาะสำหรับเด็ก แต่ฉินอี้กำลังคิดเพื่อที่เธอจะได้ซ่อนตัวอยู่ในพนักงานธรรมดาของสวนสนุกในอนาคตซึ่งค่อนข้างสะดวก คุณจะให้ฉันนอนที่ไหน ยูฉีลูโอพูดอย่างใจร้อน คินอีพาเธอไปที่สวนหลังบ้านของบ้านสไตล์ญี่ปุ่นและชี้ไปที่บ่อนำโบราณที่มืดมน แค่นั้นแหละ ฉันพบเพื่อนร่วมห้องสำหรับคุณ ถ้าอย่างนั้นคุณจะไม่อยู่คนเดียว เมื่อได้ยินคำพูดของฉินอี้ร่างขาวก็ค่อยๆคลานออกมาจากเจิ้งจือ ซาดาโกะสีขาวเหมือนหิมะมองไปที่ยูฉีลูโอด้วยใบหน้าที่น่ารักและกวักมือเรียกอย่างเงียบๆ ยูฉีลูโอซึ่งสวมชุดสีแดงสดมองไปที่ซาดาโกะด้วยความรังเกียจบนใบหน้าของเธอ จริงเหรอ ให้ฉันนอนในบ่อนำกับเด็กแฟนแบงค์คนนี้ คินอียกคางขึ้น ถ้าคุณต้องการคุณสามารถนอนในนั้นได้ มีห้องนอนมากมายคุณสามารถนอนได้ทุกที่ที่คุณต้องการอย่ารบกวนฉัน หลังจากเขาพูดจบฉินอี้ก็จากไปโดยไม่ลังเล ยูฉีลูโอเงยหน้าขึ้นมองแสงจันทร์และถอนหายใจ จากนั้นก้าวเข้าไปในบ้าน ซาดาโกะดูเหมือนจะต้องการเป็นเพื่อนกับเธออาบาร้องไห้ออกมาเหยียดมือออกและทำตามขั้นตอนต่อไป ปัง ประตูปิด ประตูหลังถูกปกคลุมด้วยชั้นของแสงสีแดงและมียามชายกระดาษตัวน้อยที่มีดาบกระดาษอยู่ในมือของเขา ซาดาโกะกระแทกมันปิดจมูกของเธอเป็นเวลานานและในที่สุดก็คลานกลับเข้าไปในบ่อนำด้วยความโกรธ วันรุ่งขึ้นแสงของวันเพิ่งแตก ฉินอี้ซึ่งยังไม่ตื่นขึ้นมาถูกปลุกด้วยเสียงที่ประตู เปิดประตู คุณยังคงทำธุรกิจ เปิดประตูเร็ว ทันทีที่เขาได้ยินเสียงที่คุ้นเคยนี้ฉินอี้ก็รู้ว่าใครกำลังมา มันเป็นศัตรูที่อยู่ฝั่งตรงข้ามหัวหน้าของโรงพยาบาลที่น่ากลัวและอดีตกองหน้าของพ่อของเขาที่มีกระดูกหลังจางเสี่ยวเทียน ด้วยเหตุผลที่ว่าในฤดูกาลนี้สวนสนุกจะเปิดประมาณ 7:30 น.สวนสนุกจินเช่นมักจะเปิดหลังจาก 9 โมงเท่านั้นเนื่องจากประชากรเบาบาง แต่คินอีมองไปที่โทรศัพท์ของเขาแอร์และมันเป็นเพียง1 ใน 4ที่ผ่านมา7และเวลาเปิดเร็วที่สุดยังไม่มาถึง เขาขยี้ตาใส่กางเกงและเดินออกไปสวมรองเท้าแตะ อะไรนะ บอสจางมาเร็วขนาดนี้ ขอให้ฉันดื่มชายามเช้าด้วยกันไหม จางเสี่ยวเทียนยังคงแต่งตัวเป็นเด็กข้างถนนด้วยแว่นกันแดดกางเกงขาสั้นและเสื้อเชิ้ตลายดอกไม้ แต่เห็นได้ชัดว่าเขาอารมณ์ไม่ดีในวันนี้และเขาก็ก้าวร้าว เขายังนำผู้ชายที่แข็งแกร่ง5 หรือ 6 คนมาด้วยดูเหมือนว่าเขาจะต่อสู้เป็นกลุ่ม ในอดีตฉินอี้อาจยังอ่อนแออยู่บ้าง ท้ายที่สุดหมัด2หมัดไม่สามารถเอาชนะสี่มือได้ แต่ตอนนี้เขามีผีดุร้าย2ตัวในสวนสนุกและเขาก็มีพลังแห่งความคิดด้วย เต็มไปด้วยความมั่นใจตามธรรมชาติ จางเซี่ยวเตียนชี้ไปที่จมูกของเขาผ่านประตูเหล็กและดุ คุณแกล้งทำเป็นอะไร คนดังทางอินเทอร์เน็ตที่เข้ารับการประเมินเมื่อวานนี้เรียกเก็บเงินจากคุณหรือไม่ มันควรจะเป็นความคิดที่ดีที่จะให้การประเมินและการประชาสัมพันธ์แก่ฉัน ด้วยเหตุนี้ฉันจึงโพสต์วิดีโอปลอมของคุณก่อนแล้วจึงโพสต์การประเมินความกลัวของฉันในโรงพยาบาลในช่วงกลางดึกและฉันก็ทำมันอย่างไม่แยแส มันไม่ได้ดึงดูดความสนใจใดๆคุณสมรู้ร่วมคิดกับเธอ ฉินอี้เข้าใจตลกมากวิดีโอการประเมินผลของโรงพยาบาลความกลัวของเขาไม่น่าตื่นเต้นมากและเขาตำหนิระฆังเที่ยงคืนของเขาว่าน่าตื่นเต้นเกินไปขโมยความสนใจของเขา ฉินอี้ยิ้มและพูดว่าอย่าตำหนิแรงโน้มถ่วงถ้าคุณเซ่อไม่ได้อย่าตำหนิภรรยาของคุณว่าขี้เหร่ถ้าคุณไม่แข็ง พูดอีกแล้วแม้ว่าจางเสี่ยวเทียนจะอารมณ์สั้นแต่เขาจะไม่ยุ่งง่ายๆดังนั้นเขาจึงชี้ไปที่ฉินอี้ในกรณีนี้ฉันจะไม่เถียงกับคุณฉันต้องการมาเล่นกับบ้านผีสิงวิเศษของคุณโอเคไหม ฉันเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งนักท่องเที่ยวคุณไม่อยากปิดฉันเหรอ หลังจากดูวิดีโอเขาไม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริงเลย พวกเขาทั้งหมดมาจากอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องมีเนื้อหาทางเทคนิคกี่กิโลกรัมและหลายทาเอลในอุตสาหกรรมนี้ใครไม่รู้ เอฟเฟกต์สยองขวัญที่แท้จริงของระฆังเที่ยงคืนเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างได้ทันที นอกเสียจากกว่าจะมีผีเฮ้ยดังนั้นจางเสี่ยวเทียนจึงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาต้องการแอบถ่ายภาพสถานการณ์จริงในบ้านผีสิง ปล่อยให้สวนสนุกของคินอีถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ปิดแล้ว